สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะ พาสร้าง รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ABC ให้มีด้านประกอบมุมยอดยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง A และมีฐานเท่ากับ ส่วนของเส้นตรง K ที่กำหนดให้ดังรูปนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องสร้าง รังสี ขึ้นมาก่อนนะคะ สร้างรังสี ให้ยาวมากกว่าส่วนของเส้นตรง K นะคะ เพราะว่าส่วนของเส้นตรง K คือฐาน เพราะฉะนั้นเราต้องลากรังสีให้ยาวกว่าส่วนของเส้นตรง K ตั้งชื่อรังสีว่ารังสี AD นะคะ ต่อไปค่ะ นำวงเวียนมาวัดขนาดให้ได้เท่ากับ ส่วนของเส้นตรง K เมื่อได้ขนาดแล้วนะคะ ลากให้เกิดรอยด้วย ต่อไปนำวงเวียนมาวางที่จุด A ค่ะ แล้วลากให้ตัด รังสี AD ลากตัดแล้วก็จะเกิดจุดตัดนะคะ ตั้งชื่อจุดตัดนี้ว่าจุดตัด B ค่ะ เราก็จะได้ฐาน AB ที่ยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง K ต่อไปนะคะ เราก็จะสร้างมุมยอดที่ยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง A นะคะ ก่อนอื่นเราต้องนำวงเวียน มาวัดขนาดให้ได้เท่ากับ ส่วนของเส้นตรง A พอได้ขนาดแล้วนะคะ ก็ ลากให้เกิดรอยวงเวียนด้วย ค่ะ ต่อไปค่ะ นำวงเวียนมาวางที่จุด A เสร็จแล้วลาก ต่อไปนำมาวางที่จุด B ซึ่งขนาดวงเวียนยังกลางเท่าเดิมอยู่นะคะ ลากให้ตัดกัน ก็จะเกิดจุดตัดตรงนี้ ตั้งชื่อจุดตัด ว่าจุด C ต่อไปนะคะ เราก็จะลากจุด C ลงมาที่ฐาน คือจุด A และจุด B ค่ะ เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยม ABC ซึ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว และมี ด้านประกอบมุมยอดยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง A และมีฐานยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง K ตามต้องการค่ะ